สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ บ้านโป๊ดก็ประมาณบ่ายโมงเกือบเกือบครึ่งนะคะโป๊ดเพิ่งกลับมาจากทำงาน วันนี้นะ ตอนที่โป๊ดออกไปอ่ะ อากาศเย็นหนาวโป๊ดใส่ชุดแบบนี้แล้วนะ แล้วโป๊ดก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุมไปอีกตัวหนึ่ง พอทำงานเสร็จออกมาโหร้อนว่ะ ร้อนมากๆเลยนะคะโป๊ดอยากรู้ว่าใครบ้างชอบให้บ้านตัวเอง ไม่หอมจะอาจจะไม่ถึงกับเหม็นนะไม่ได้ชอบให้มีกลิ่นหอมแบบน้ำหอมอะนะเทียนหรือกลิ่นสเปรย์หอมๆโป๊ดชอบ เวลานึกถึงเนี่ยโป๊ดจะนึกถึงสปาทุกทีเลยอะใครบ้างที่ชอบไปสปา และใครบ้างที่ไม่ชอบไปสปา บางคนอาจจะชอบไปสปาแต่ไม่ชอบกลิ่นก็ได้มั้งโป๊ดชอบเวลาไปที่สปาเนี่ยนะสปาเขาจะจุดน้ำมันหอมหอมหอมนะในห้องน้ำของร้านอาหารบางแห่งร้านอาหารในโรงแรมหรือห้องน้ำโรงแรมกลิ่นหอมหอมนะโป๊ชอบอะอยากให้ที่บ้านหอมหอมบ้างนะ แต่ที่ Thai อะโป๊ไม่ได้ว่าจะทำอะไรยังไงให้หอมหรอกนะโป๊อยู่อพาร์ตเมนต์จะจุดเทียนหอมไม่ได้อีก พอมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะคนอเมริกาหลายๆคนเขาก็จะนิยมจุดเทียนหอมมีน้ำมันหอมแบบเสียบไฟที่มันเป็นถ้วยน้ำมันหอมแล้วจุดไฟอ่ะเอาติดมาด้วย แตกไม่ได้แตกจากตอนเดินทางนะ เอามาใช้จนมันแตก แล้วโป๊ดก็ไปปั้นเอง เพราะว่าโป๊ดได้ไปเรียนปั้นที่สตูดิโอปั้นดินนะประมาณ 2 ปีมั้งโป๊ดก็ไปปั้นมาทำเองนะ ตอนหลังๆเนี่ยมิสเตอร์เขาชอบเทียนแบบที่มันเป็นไส้ไม้เขาบอกว่าเวลามันแตกแล้วมันดังแปะเปี้ยเปี้ยเปี้ยเขาชอบ เสียงมันเพราะดี เลยจุดเทียนไอตัวไส้ไม้เยอะกว่าน้ำมันหอมโป๊ดจะจุดน้ำมันหอมในห้องน้ำประจำอยู่มาหลายปีเข้าโป๊ดก็จะเริ่มใช้สเปรย์เวลามีกลิ่นที่มิสเตอร์เขาบ่นโป๊ดก็จะใช้สเปรย์สลับกับจุดนะใช้สเปรย์บ้างใช้น้ำมันหอมบ้างทีนี้น้ำมันหอมโบ๊ทเนี่ยไม่ได้จุดนานมากแล้ว เพราะว่าไอ้ตัวถาดที่ใส่น้ำมันหอมอ่ะมันแตก แล้วโป๊ดก็ไปซื้อที่เป็นแก้วมา แล้วมันก็แตกอีกจะไปปั้นเองก็ไม่ได้ไปเพราะว่าหยุดไปปั้นมาหลายปีแล้วมิสเตอร์ก็เลยไปซื้อแบบที่เป็นอัตโนมัติเอามาติดเลย คือบ้านเราอ่ะไม่ได้ใหญ่มากไงติดแล้วมันก็ตั้งเวลาได้ว่าให้ฉีดทุกๆ1ชั่วโมงเทียนก็ไม่ได้ซื้อเลยประหยัดเงินค่าเทียนไปอีกอ่ะเทียนไอ้ตัวน้ำมันหอมระเหย Candle Tea Light มาถ้าจำไม่ผิดที่เขาเรียกกันนะมันจะละลายหมดเทียนหอมๆเนี่ยจุดหมดแล้วเนี่ยไส้หมดแต่ตัวเทียนมันยังไม่หมดอ่ะแล้วโป๊เสียดายโป๊เคยเอามาทำต้มแล้วก็ใช้ใหม่ไปซื้อไส้มาใส่เฉยๆอ่ะ ทำครั้งเดียวใช้เวลานานมากเลยอะโบ๊ทขี้เกียจไงก็เลยไม่ได้ทำอีกไงพอมิสเตอร์เขาซื้อไอ้ที่เป็นสเปรย์ฉีดมาโบ๊ทก็ชอบไงมันฉีดทุกชั่วโมงเลยอะโบ๊ทก็เลยบอกมิสเตอร์ว่าอีกอันนึงเอามาติดไว้บนบ้านหน้าห้องอยู่ตรงทางเดินระหว่างห้องทำงานกับห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำพอดีเลยอะอยู่ตรงหัวบันไดอะไอ้กลิ่นที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาก็ซื้อกลิ่นที่เขาชอบเขาไม่ซื้อกลิ่นที่โบ๊ทชอบเว้ยแต่เขาซื้อมาเยอะโบ๊ทก็เลยอ่ะโอเคหยวนหยวนหอมดีนะที่บ้านโบ๊ทอะเปิดแอร์ตลอดเลยแล้วมีแมวเลี้ยงสัตว์ในบ้านไงอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันเนี่ยจะไม่ได้กลิ่นอับเท่าไหร่เพราะว่าเราสัมผัสทุกวันแต่เวลาไม่อยู่ประมาณ1สัปดาห์อย่างเงี้ยไปเที่ยว แล้วกลับมาเนี่ยเปิดประตูเข้ามาเนี่ยจะได้กลิ่นอับของสัตว์ด้วยไงแต่มีไอ้ตัวสเปรย์ปรับน้ำหอมมันเนี้ยนะกลิ่นอับมันน้อยลงอ่ะชอบอ่ะโบก็ยังชอบน้ำมันหอมระเหยใช้จุดเทียนอยู่ดีนะเขามีแบบจุดไฟเสียบปลั๊กอะแต่ว่าไม่อยากได้แบบเสียบปลั๊กสำหรับเพราะว่ามันไม่ได้อารมณ์คือมันสู้เอาเทียนจุดแล้วให้น้ำมันหอมระเหยไม่ได้ก็นานๆจะจุดในห้องน้ำเอาน้ำมันหอมระเหยมาจาก Thai เยอะเลยนะ Thai แล้วพอมาที่นี่เนี่ยเขาก็มีร้านอย่างร้าน Yankee Candle Hallmark ร้านอื่นๆเขาเทียนขายมีน้ำมันหอมระเหยขายแล้วก็มีพวกที่เป็นธูปปักแล้วก็ให้น้ำมันมันซึมขึ้นมานี้ผมไม่เคยใช้นะผมไม่รู้ว่ามันได้กลิ่นหอมดีหรือบ้านของคุณน่ะ เป็นยังไงใช้พวกอะไรที่ทำความหอมในบ้านกันบ้างไหมบ้านป้าโอ๊ตเนี่ย ใช้แอร์ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนกับสเปรย์น้ำหอมปรับอากาศนะแต่สำหรับบ้านคุณที่ไม่ได้ใช้แอร์ตลอดเวลาเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะเรื่องความหอมเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเวียนกันมาฟังกันบ่อยๆนะคะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ